ดมตะ Unbox ดมตะ พระราม พระราม ดมตะ Thank you นี่แล้วก็ contact ก็ Facebook ดมตะเนาะ IG ก็ดมตะ เขาบอกว่าดมตะบาริสต้าญี่ปุ่นในคาเฟ่แสงยามเช้าพร้อมเสิร์ฟกลิ่น กาแฟที่ดีที่สุดของเราเสิร์ฟความสดชื่นโดยปราศจากคาเฟอีน วิธีก็บอกอยู่ว่าอ่ะ ใส่น้ำมันหอมระเหยลงไป ประมาณนั้น ดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้างปั๊บนี่คือตัวที่เราจะ มีฟิลเตอร์ข้างใน แล้วเราก็จะดมจากนี้เลยนี่เปิดฝาแล้วก็ดม อันนี้เป็น ขวดเนาะนี่ ปุ๊บ อันนี้น่าจะเป็นฟิลเตอร์เขาน่าจะมีฟิลเตอร์ให้อีกหนึ่งชุด นี่มีฟิลเตอร์เพิ่มให้อีกหนึ่งชุดอันนี้น่าจะเป็นเชือกนะ เขาบอกว่าทุกอันเนี่ยเขา handmade เนาะ handmade หมดแหละนี่อันนี้ก็เป็นเชือกห้อยคอคนอื่นเขาห้อยพอร์ตห้อยเพิดเราห้อยกาแฟ สายกาแฟเดี๋ยวเราห้อย นี่ อันนี้ คือน้ำมันหอมระเหย ซึ่งเขาก็บอกว่าเป็น โน้ตเป็นคาราเมล milk tea นี่ก็เป็นอย่างนี้ ไม่มีโลโก้ไม่มีอะไรนะขวดเกลี้ยงอุ้ยน้ำมันเลอะด้วย ก็หอมกาแฟกันไปเลยมาแล้วเช็คก่อน ไม่รู้ต้องหยดกี่หยอดกี่หยดอะไรด้วยอ่ะไหนดูซิคู่มือบอกไหม2-3 หลอด2-3 หลอดก็คือ2-3 บีบเนี่ยเนาะ บีบปึ๊บอันนี้1หลอดเดี๋ยวก็หยอดลง แล้วก็หยอดลงไปในฟิลเตอร์เลย โอเค ก็ประมาณนี้ ปิดฝาไปก่อน จะดมก็เปิดฝาดมจบ ตอนนี้จุดอ่อนข้อเสียแรกก็คือมันเป็นสติกเกอร์กระดาษเนาะพอเมื่อกี้เราเติมน้ำมันหอมระเหยอ่ะเข้าไปเนี่ยมือเราเลอะพอจับเจอ ตรงพวกสติกเกอร์กระดาษมันก็เลยแบบเนี่ยเปิดน้ำมันไปด้วยตรงนี้มันค่อนข้างจะน่าจะแบบ เปิดง่ายหน่อยอ่ะตัวกระดาษตัวนี้มันไม่ค่อยแนบเท่าไหร่ คิดว่าถ้าจับบ่อยๆมันน่าจะ แหกอยู่เหมือนกันแต่ตัวขวดจะเรียบหน่อยนะ จะไม่ค่อยมีนูนออกมามากแต่ตรงฝาเนี่ยค่อนข้างจะนูนออกมา คนอื่นห้อยพอต เราห้อยกาแฟ อันนี้เป็นถุง กากกาแฟเป็นถุงแก้ง่วง ก็ดับกลิ่นในตู้เย็นตู้เสื้อผ้าก็ได้ไว้ในรถก็ได้ไว้ที่โต๊ะทำงานก็ได้ เราน่าจะไว้ที่โต๊ะทำงานนะเพราะเราโคตรง่วงเลย ถุงนี้ ถุงแบบนี้นะ อุ้ยหอมมากเลยอ่ะ หอมฟุ้งขึ้นมาเลย นี่ข้างในก็เป็นกากกาแฟ อันนี้แหละ